สวัสดีครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกะโป๋ Channel นะครับผม เป็นช่องที่เว้ากันเรื่องพืชสมุนไพรไม้หายากและไม้มงคล นะครับพี่น้อง คือเก่าเหรอพี่น้องสิ่งที่พี่น้องเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือต้นไผ่กอไผ่ นะครับ กะโป๋ Channel เป็นคนที่ มักของทนสิทธิ์ที่ เกิดจากธรรมชาติเกิดจากไผ่ นะครับมื้อนี้ก็ได้ของมาชิ้นหนึ่งพี่น้องได้ ของแปลกที่เกิดจากกอไผ่ นะครับผม ของแปลกที่ว่านี่ก็คือ นี่พี่น้อง อ่าลำไผ่ที่ มีลักษณะแปลก แปลกมองใดตี นี่ครับ แปลกที่คอของเราพี่น้อง คอของลำไผ่ เป็นคอฟันจระเข้ นะครับเป็นฟันสลับฟันจระเข้ เคินฟันจระเข้ นะครับที่จริงแล้วมี ตาคู่นั่นเลยพี่น้อง มีลักษณะตาคู่ที่เกิดจาก เกิดสองข้างนี่ แต่ว่า ได้แซะออกซะก่อนหน้านั้นนะครับพี่น้องนี่นี่เกิดขึ้นคู่กันเลย เกิดอยู่ตรงข้ามกัน นะครับตาของเรากะ สิอยู่จังสี่พี่น้อง สิอยู่แบบนี้ ตาคู่ พอดี แซะออกแล้วก็เลย จังได้ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งนะครับมีภาพเก่าเสียวขึ้นภาพเก่าขึ้นให้พี่น้องเบิ่งอยู่ นะครับ เป็นไม้ที่ อยู่ในตำราพี่น้อง ไผ่ตาคู่หรือไผ่ ข้อสลับฟันจระเข้นี่เป็นของทนสิทธิ์อีกชนิดหนึ่งที่ ผู้เฒ่าโบราณโบราณเพิ่น ยกให้ว่าเป็นสุดยอดแห่ง ของทนสิทธิ์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับมีคุณวิเศษไปทาง แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับคงกระพันชาตรี เป็นมหาอุดพี่น้อง และก็ป้องกันคุณไสยมนต์ดำได้ดีมาก นะครับ แล้วก็เล่าเกิดขึ้นโดยมีตาคู่อยู่ข้างสองข้าง นะครับพี่น้องนี่ตาคู่ตาคู่ ก็เลยอยากเว้าสู่พี่สู่น้องฟังว่า ของทนสิทธิ์ชนิดนี้นี่ ถ้าผู้ใดพอถ้าผู้ใดเห็นถ้าผู้ใดมีเนี่ย ให้เก็บเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเก็บไว้ แล้วก็เอาไปเข้าพิธีกรรมพิธีพุทธาภิเษก นะเพื่อความมั่นใจอีกที่หนึ่งว่า ของที่เราเก็บไว้นี่มีคุณวิเศษ มีพุทธคุณ ไปในทางคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัย นะครับแล้วก็ป้องกันคุณไสยมนต์ดำ ป้องกัน ลมพัดลมเพได้ดี สำหรับผู้ที่เชื่อพี่น้อง เป็นความเชื่อส่วนบุคคล สำหรับผู้ที่บ่เชื่อก็ผ่านไปนะครับผม สำหรับผู้เชื่อก็ เขามาเบิ่งแล้วก็แวะซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเนี่ยนะครับเป็นกำลังใจให้ กะโป๋ Channel นำเนี่ย เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆครับผม อยากให้พี่น้องได้เห็นของแปลกจากธรรมชาติ นะครับซึ่ง หาบ่ง่ายพี่น้องหาบ่ง่ายปานใด นะครับที่ ลำไผ่ลำหนึ่งที่มี ของทนสิทธิ์อยู่นำกันสองอย่างนะครับ มีไผ่ ข้อสลับฟันจระเข้แล้วก็ไผ่ตาตรงกัน อยู่ในลำเดียวกัน นะครับผม สาเหตุที่เกิด ขึ้นแบบนี้ในลำไผ่ เข้าใจว่าเกิดจากตัวนี้พี่น้อง บอกกันเป็นภาษาทางวิทยาศาสตร์ก็เกิดจากความไม่สมบูรณ์ของของต้นไผ่ของหน่อไผ่ นะครับ เกิดขึ้นมาแล้วก็เลยมีลักษณะคดงอ คดงอได้พี่น้องเป็นไม้เฒ่า ตั้งใจว่าสิตัดขึ้นมาเป็นไม้เฒ่านะ มีลักษณะคดงอ มีลักษณะแบบนี้ ที่ว่างให้พี่น้องเบิ้งแล้วก็ที่ไทยพี่น้องเบิ้งนี่ มีลักษณะคดงอแบบนี้ พอดีเล่งเห็นอยู่เล่งเห็น ตาของไผ่ก็เลย จากไทยพี่น้องเบิ้งนะพออยู่ในตำราอยู่ นี่พี่น้อง ครับผมขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เขามาเบิ้งเด้อเป็นกำลังใจให้กันขอบคุณที่กดไลค์ที่กดติดตามคือเก่า นะครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำทั้งสิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนคลิปต่อไปนะครับผมคลิปนี้ลาพี่ลาน้องสำนีเจอกันคลิปหน้าครับผม กะโป๋ Channel ขอกล่าวคำว่าสำบายดีครับพี่น้อง